มาเลยจ้า มาเลยจ้า เดี๋ยววันนี้พาพรีเซนเตอร์ไปดูบ้านนะคะ
พรีเซนเตอร์ เบื่อจริงๆ เมื่อไหร่จะมีราคา ราคาเซนเตอร์นะ สวัสดีครับ มาแล้ว
มาเขาถ่ายตั้งนานแล้วนู่นตั้งแต่เดินเก็บมะขามนู่น
เอาเหรอ เอาลืมสวัสดี
เอาทำไมคะมาทำไมคะวันนี้
มารีวิวบ้านเยตะ
โอเค
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกยังไม่เคยเห็นนะคะคอยดูว่าเขาจะรีวิวได้ขนาดไหน เออเนี่ยจ้างมาโดยตรงนะเนี่ย
ก็บอกว่าฟรีเซนเตอร์ฟรีเซนเตอร์ถ้าจ้างจะดีกว่านี้
แบบว่า <laughs> แบบว่า
ดูอะไรมานี่
แบบว่าครั้งแรกที่เขามาบ้านยายตานะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เขามารีวิวบ้านกู
เขาจะเปิดถูกเปิดผิดไหม
<laughs> ไป
แต่ก่อนเคยอยู่ย่าคาไงเคยแบบ ที่จอดรถเขา
โอเคโอ้โอ้ถูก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 
ที่จอดรถเปิดอย่างเงี้ย
เออ ไม่เออเปิดอย่างเงี้ยแต่พอดีเขา
เขาจะนี่เคยดูบ้านเยตะแบบฝรั่ง
เออ
ฝรั่งก็เปิดมาปุ๊บพรึบเข้าไปอย่างนี้พรึบพรึบ
อ๋อนั่นนะดูดิเออโอเค แล้วก็มีรถอยู่ข้างนั้น
เปิดประตูพรึบเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ
โอเค พอดีเขาไม่มีกุญแจเลยไม่ได้เปิดปะไปต่อ
อ๋อเออกุญแจลืมเอาไว้ต่างประเทศหรือเปล่า
อืมอืม อืมอยู่
อุ้ยนี่ต้นอะไรวะเนี่ย
<laughs> จะรู้เนี่ย
เอาไว้ทำไมวะเนี่ย
เออไป
โอ้ถ้ามีน้ำไหลคงดีเนาะโอ้
อืมอืม อืม โอ้
โหคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เออต้องบอกว่า
ธรรมชาติมากเลยนะคะธรรมชาติมาก
อือหืออืมนี่แหละ อันนี้คือ จ้างเขา <laughs> มาให้รีวิว มา
ทำเต็มที่เลย
เออ
จ้างเขาบอกแต่ว่า
เออ เออ
โอ้คืนนี้
เออ อืม
ไม่
เออ
มาอยู่กี่ปี2 ปี
อ่าฮะ2 ปีโอเค
สองตายายนะคะอุ้ยจะผูดจะนั่งได้ไหมเนี่ย
โอ้ นั่งดูสะอาดเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกระโปรงแล้วจับดูก่อนว่ามันมีฝุ่นมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่กูกลัวหักพึบเหมือนกันไหม
<laughs> อืมอืมอืม
อุ้ย
อืม
งอบนะคะโอ้ย
อืมอืม
สบายอารมณ์อุ้ย
อืมอืมนั่นนั่นนั่น
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า2
อ่ะ
ปีแล้วมันจะบรรยากาศดีมาก
อืม อื ม
ทานกาแฟนะคะสวนยางป้าหมากเยพร
อืม อืม อืมอืม
ตอนเด็กกูจะปีนนะเนี่ยมึงต้องยอกูนะกูปีนยันสุดแล้วนะถ้าไม่ยอไม่ปีน
อืม อืมทำเวลาหน่อยฟรีเซนเตอร์ทำเวลาหน่อย
เอาแล้วเปิดประตูหรือยัง
เอาไปด้วยฟรีเซนเตอร์
เอาได้มาเดี๋ยวจะถ่ายให้มา
อ่ะมาเออใช่2 คน
มา เอามา
อะไร
มาฉันถ่ายให้ไง
อะไร
ใครจะ
โอ้ยฉันไม่สวยเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไร
สวยดิ อ่ะว้าว
ว้าว ว้าว
เปิดเป็นด้วย
ประตูไม่ล็อกเจ้าของก็ไม่อยู่ ไม่เอามึง
เดี๋ยวนะอยู่ไหมเอามันอยู่โน่นเอามาโอเค ตลกได้อีก
ตลกได้อีกเอาไปไหนแล้วนั่น
เปล่า เหยียบอะไรมาไม่รู้น่ะ
ไหนคะ ทำ
ได้ตังค์ไหม
ขอกุญแจมาอย่างก็ ขายเป็นป่ะนะ
โอ้ได้
โอ้ได้ได้ได้
ว้า วไม่เหมือนอย่างที่คิดนะ
สวยไม่เหมือนอย่างที่คิดเห็นแต่หลังคาเห็นแต่หลังคาไม่เหมือนอย่างที่คิด
อ้าวสะอาดมาก เออสะอาดมาก ใหญ่โต
ไม่ต้องถอดไปเลย
ไปถอดได้ยังไงเนี่ย
เอาไอ้อันนี้ไง
มีมารยาทนะ
เออไป เออเปิดไฟอะไรเดี๋ยวเขาไม่เห็น
โอ้กว้างอยู่
เอาใครบอกว่าเปิดไฟตรงนั้น
อ้าว
เอาเปิดเปิด
คนมันฉลาดเนาะ
เปิดอีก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 
ไม่ต้องมีใครบอก ถ้ากูฉลาดก็ไม่ได้เนาะ
เปิดให้มันหมดหมด
อุ้ยอะไรอ่ะ FC ที่ไหนส่งมาเนี่ยดูได้ไหม
เอ้ย FC ที่ไหนไม่รู้
FC ที่ไหนน่ารักมากเลยนะคะ อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋ออะไรอ๋อ
อันนี้พออันนี้ <laughs> อันนี้เดานะ
เออ
เอออันนี้เดาอันนี้แม่ย่าเขา
อืม โอ้ยแม่ยาอะไรนะอย่างอ่อนเกะอ่อนกว่า
ไม่ก็นึกว่าลูกสมัยสาวๆไง
เอา
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้เออใช่ใช่เออเออเอออ๋อหมกไปเลยเอออ๋อหมก
อ๋อเหรอ เอออันนี้เอามาห้องนอนเลย
เปิดไฟยัง
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห
นอนนุ่มดี
นวลนาง
นนเอ๋ไม่เห็นเมฆฉันเปล่านน นน
เออ
เออว่ะ
เออโอเคนะ
โอเคนะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มๆเออไปไหน
ผ่าน
ผ่าน
ตรงนี้
เออโหว้าว
โอ้อากาศดีมากเย็นมากเนาะ
เออว้าวแล้วยัง
ว้าว เนี่ยดูบรรยากาศดิ
อืมอืมเอา โชว์อะไรอีก
เปิดออกมาก็วิว สวยมากนะคะขอบคุณแล้ว
กูเห็นแล้วลิปสติกมึง <laughs> กูเห็นแล้วลิปสติกมึงอันนี้สีดำนู่นสีแดง
เอาเหรอ
กูเห็นแล้วลิปสติกมึง แดงนี่อยู่ได้ทั้งวันนะไม่ลดนะ
ผสมหน่อยนึงก็ได้มั้ง
เออเออ
จะดำอะไรขนาดนั้น
อืมเออนั่นแหละทำยังไงก็ได้
จะแดงอะไรขนาดนั้น
เออ อยู่ได้ทั้งวันแหละคืนนี้ก็ไม่หลุดนี่ดูฉันทั้งวันเนี่ยคุ้มมากเลย ถอดแว่นตาดูก่อน
ไม่ต้องใส่แว่นแล้วใส่แล้วไม่สวย
เอา
เออ
ลองดู
แมทก็ไม่ต้องใส่
โอ้ยมองไม่เห็น
<laughs> แว่นใส่
แสดงว่าตามเย่กว่าเรา
<laughs>
อุ้ยอันนี้
อันนี้
ห้องน้ำนะคะ
น้ำ
ห้องน้ำมีอะไรซ่อนเอาไว้อ่ะ
<laughs> อย่าเปิดเพราะว่ามันมีแฟบสบู่ยาสีฟันเดี๋ยวเห็นต่อ
เขาต้องมีอย่างนี้ด้วยเหรอห้องน้ำอ่ะ
เอาก็สบู่
เผื่อมีเงินอ่ะมีเงินหรือเปล่ารับเงินสามีมา
น้ำยาซักผ้า
อุ้ยเรียบร้อยนะเห็นแต่อย่างเงี้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเห็นแต่อย่างนี้เรียบร้อยเปิดแต่ตู้เรียบร้อย <laughs> ห้ามเปิดตู้ห้ามเปิดตู้ไม่เรียบร้อยนะเออ
หัวเราะอะไรวะ เออเหรอ โอ้ เรียบร้อย
ห้าม เออไม่มี
แอมมีอะไรซ่อนวะ
ไม่มี ไม่มีมีเอาไม่อยู่แค่
เออ
เดือนเดียวจะเอาอะไรนะจะเอาอะไรมาซ่อน
เฮ้ยอันนี้โอเคมาก
อืมโอเคมาก
นี่อันนี้เดี๋ยวแอบมาอาบน้ำนี่มาตามมาตามมา
ได้ได้ได้ ตามมาเนี่ย
เนี่ย
ตามมา
นี่อันนี้ชั้นล่างชั้นใต้ดินโอ้
ฉันใต้ดิน
โอเคโอเคผ่าน
โอเค ผ่าน
ผ่าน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 
โอเคผ่าน
เป็นวิศวกร
ให้ผ่านให้ผ่านนะคะ
โอเคโอเคผ่าน
ให้ผ่านเล็กๆแต่กระทัดรัดได้ความได้ใจเฮ้ย
อืม อืมอืมเฮ้ยอะไร
หันมานี่เดี๋ยวจะดูตู้เสื้อผ้ามีอะไร
หันมานี่ อย่าไปได้มาดูดู โอ้โห
อันนี้เขาเปิดนะคะแอน
แน่
อะไรจะหล่นใส่หัววะ
เหม็นเหม็นเหม็นไหมเหม็นไหม
อะไรจะโอ้
มันเหม็นอับมันเหม็นอับ
ว้าว ขอเลือกชุดสวยๆมาใส่สักชุด
ว้าว <laughs> ไม่มีสักจุด
มีไซส์ตัวเองก็เปล่า
ว้ายไม่มีเลยสักตัว
ดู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 นี่ตัวนี้ลายเสือ อันนี้เว็บ
ไอ้จ้า
ระเบียบเรียบร้อย
ไอ้จ้า เรียกเรียกนั้นแต่แทน
ว้าว ว้าว
อนุยังนาแต่อนุอุ้ยอุ้ยไอ้จ้า
อุ้ยอะไรนะอุ้ยอะไรวะอ๋อ
อะไรเห็นไหมเห็นไหม
เห็นดิ
เห็นอะไร อะไร อ้วนนั้น
ฝรั่งก็จะเห็นไหมเนี่ย
โอ
เอาไหม้
โอ้โห
เอา
เอาไป เอาให้เลยแล้วนะ
สามีเธอ
นี่ไงค่าฟรีเซนเตอร์เนี่ย
เฮ้ย พอดีเลย
ก็เอาไปทีละถ้าจะเอา
จะไปไหนดี
ไปเซ็นธุรกิจพันล้าน
จะไปไหนดีคะจะไปไหนดี
ไปเกี่ยวข้าว
หรูหรามากนะคะสวนยางไง ยางตี 4วันนี้
ตีสิ
ไปทำอะไรอะ
รับจ้างมาเยี่ยมไงมาเยี่ยมยายพรน่ะพอได้ค่าน้ำมันรถกลับกรุงเทพใช่ไหม
ค่าน้ำมันรถกลับกรุงเทพเออ
น่าสงสาร
หายแล้วหายแล้ว
สวยนะเนี่ยเสื้อ
เอาทีละให้ได้นะ
จะใส่ไปไหนนะสวยมาก
จะไปรู้เหรอ
ฉันอยากไปได้
เขาก็ให้ฉันมาเหมือนเดิมแล้วแหละ
เนี่ย
เออเขาก็ให้ฉันมา
มาจากเมืองนอกใช่นะ
มันก็เยอะแยะ
สวยนะคะหรูหรามาก
เออรู้ราก็เขาให้มาเหมือนเดิมนั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฉันไม่ค่อยได้ซื้อหรอก
ฉันจะไปประเทศไหนดีวะ
ไปเขมรแม่พรุ่งนี้ช่องสงาม ใส่ไปช่องสงาม
อะไรนะ
ฉันต้อง
เออเออเออเอา
เร็วนี่เหนียวนี่
เห็นไหมเห็นไหมเงินเต็มกระเป๋านั่น
โอ้ ฉันเอาตัวนี้นะ
เอาให้แต่เสื้อนะจะเอาก็ให้จริงๆไหนเสื้อนั่นแต่เอา
ไม่เอาฉันเอาทั้งเสื้อฉันเอาตัวนี้
โอ้ยคันคัดจมูก
โอ้ ค่าฟรีเซนเตอร์กูได้แล้ว
เขาบอกว่า แบงค์20มันอะไรมีราคาก็เลยแลกไว้
โอ
โอ้
แต่ว่ามันก็ไม่มีราคาอะไร
โห มันไม่มีราคาใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาไปทำมีราคา
เออตอนนั้นไงเขาบอกว่ามันมีราคาอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เอาไปใช้ดูสิ
มีแต่อันนี้อย่างเดียวใช่ไหม
เออ
มีแต่เงินไอ้มีแต่เงินอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า
นี่อะไรวะ
อะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันไม่ใช่หรอกไม่ใช่ทองจริงหรอก
มันต้องเห็น
ไม่มีหรอกของจริงไม่มีหรอก ไม่มีทองจริงไม่มีรับประกัน
<laughs>
ไม่ได้อยู่ตั้ง 2 ปีไม่ได้อยู่ตั้ง2
พ้น ผ้า
ปีมันมีกลิ่นอับเนาะ
2 ปีนี่อะไรนะ
บ้านยายพรก็มีนะพูดถึงเนี่ย
โอเค
เพราะว่าเราไม่ค่อยเปิดหน้าต่างระบาย
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่าน
ถือว่าผ่านนี่กระเป๋านะคะ
พรีเซน โอ้พรีเซนเตอร์ถามเบิกแมวหมดใส่หมดพุงเลย <laughs> พรีเซนเตอร์ไม่น่าจ้างเลย
บุกแงนบุกบ้านนะ
ไม่น่าจ้างเลย
เจ๊คล้ายครัวเจ๊คล้ายครัว
เปิ ดหมดไส้หมดพุงเลยว่าตรงนี้ดีนะ
นี่มันรายการตีไฟ
<laughs> ดีนะตรงนี้ไม่เห็น <laughs> ปิดไว้
อ่ะเหรอ โอเคผ่านมาก
โอเคผ่านมากพรี
ผ่านเลย
นี่น่าจะมีที่รับ
เซนเตอร์ เปิดผดหมดไส้ผดพุงเลยพรีเซน
เออ
เอาพุ่มเอาเบาะไปพุ่มใหม่
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอจ้าเออโอเคมากโน้นก็นอนคอยห่างโอเคมาก
มา
โอ้โหสวยนะเนี่ยมุมเนี้ยแดดได้พอดี
นะ เออแดดได้พอดีเลย
ไอ้ที่ดำเพราะแดดนะไม่ใช่เป็นคนขาวปกติขาวมากแต่พูดถึงมาอยู่นี่แดดตานะ
โอเค ไม่รู้ว่ามันจามอะไร เอ้าทำเวลาหน่อยพรีเซนเตอร์
โอเค
นึกว่าหมดแล้วบอก
ผ่านเอาอุ้ย
ไม่ใช่ว่าเล็กนึกว่าเล็ก <laughs> นึกว่าเล็กๆนึกว่าหมดแล้วเหรอ
นึกว่าหมด เอาแล้วดูมุมนี้มุมน่ารักกิ๊บเก๋ได้อีกนะเนี่ย
เออ
น่ารักเอาอันนี้ห้องอะไร
นึกว่าหมดแล้ว
โอ้
เปิดไฟ
ฉันจองห้องไหนเนี่ย
ตรงนี้แหละ
ห้องรับแขก
อันนี้ห้องรับแขกฉันจะนอนห้องนี้ใช่ไหม
เอ้ยปิดไว้ข้างใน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 
ฉันจะนอนห้องนี้ใช่ไหม
เออ
ฉันเห็นแล้วแหละ
ไอ้แมว
ฉันเห็นแล้ว
ไอ้แมว ไอ้แมวนอนไอ้แมวมันนอน
อะไรนะ ฉันเห็นแล้วแหละ
ยังเห็นแล้วแหละ
โอ้อะไรใครนอนบ้านแต่เอียงอย่าพร
ฮะ
น้องเอ็ม เนี่ยนอนคนละที่กัน
เออถ้าแกนอนนี่ก็แมวไปนอนนู่นก็ได้
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฉันเนี่ยจัดการเต็นท์นอน โอเคมากเอาแล้วใครเปิดไฟไว้เนี่ยอ๋อไม่รู้ก็ปิดหมด
ปิดนี่ปิดนี่ปิดนี่แกแล้วแหละเปิดเออ
เอาละโอ้โห ฉลาดได้อีก
นี่ไง
อ้าวนี่นี่นี่ห้องนึง
อ๋อมีไฟด้วยนะวิธี
แม้คืนนี้ขอ
เอาไหมเอาไหมเอา
ฉลอง
อนุญาต
ไหมเอาไหม
ขออนุญาตเพื่อนเคย
เอาไหม เอาไหม
เอาส
คืนนี้เออิ ได้ได้ได้นู่นนู่น
ค่าพรีเซนเตอร์ก็ได้แล้ว
นู่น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 ข้างล่างก็มีนะ
ได้หนึ่งเมา
นู่นข้างล่างก็มี
มันคืออะไรจะเมาไหม
ไม่รู้สิ <laughs> มันคืออะไรไม่รู้สิ
เราลองไหม เวลาเขากินเขาต้องใส่น้ำแข็งโซดาด้วยหรือเปล่า
เออเออ เออนู่นดูแก้วนู่นนู่นเอาแก้ว
ใครรู้
เออ
ใครรู้ช่วยบอกที ว่าเวลาเขากินนี่เขาใส่น้ำแข็ง
เอามา
ใส่
โซดาไหม
ไม่ไม่ไม่
น้ำปลาด้วย
ใส่อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่
ใส่น้ำปลา
ไม่แช่แข็งแช่เย็น
แล้วก็กินได้เลย
เออฮะเอาไปแช่เย็นไว้
โอ้
เอาอันไหนขวดไหน
ค่าพรีเซนเตอร์เอากระเป๋า
เอาสองเลย
ไม่เรากินเสร็จแล้วเอาขวดมาแช่ไว้เหมือนเดิม
เอาขวดใส่น้ำไว้แช่ไว้ไว้
นี่อะไรแก้วไหนดีวะอันนี้
นั่นแหละเออ
โอ้โห
ค่าพรีเซนเตอร์นะคะโอเค
เออเออเออโอเคโอเค
ผ่านนะคะ
สวยงาม
เออผ่านโอเค
อันนี้นะสองนะโอเคนะ
เออ
ไม่ค่อยนี่นะค่าพรีเซนเตอร์โอเคนะโอเค
เออ โอเคมันอยู่ตั้งสองมันอยู่
กัดฟันหรือเปล่า
ตั้ง3 ปีแล้วเนี่ย
โอ้เธอ ไม่
มันอยู่
เอา
ไม่ใช่มีแต่น้ำเปล่าเหรอข้างใน
ตั้ง 3 ปีแล้ว
เอามาแล้ว
อ่ะยังไม่เสร็จห้องเลย
เอา
นึกว่าเสร็จแล้ว
จะเมาหน่อยก็ไม่ได้เอาไอ้เปิ้ลเอาไปแช่เลยแช่เลย
นี่ไงแช่ตู้ตู้เย็นนี่ได้แช่
เออเอามาเอามา
เอา
ไหม
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ตู้นี้ไม่ได้ใช้
แช่ตู้ให้เห็นเลย
ว่าเดี๋ยวเอาไปแช่บ้านทุกวันให้
อืมเออไปไป
โอ้ได้ละ
เห็นไหม FC ค่ะ FC ค่ะดูค่ะ
เอาเอาเอาให้เปิ้ลไปแช่
จะกินยังไงเนาะจะกลับบ้านนะ
เออกินอย่างนั้นแหละกินอย่างนั้นแหละ เอาไปต่อ ไปต่อ โอ้พรีเซนเตอร์
ไม่จะกินอันนึงเอาไปอันนึงไหมล่ะ
ฮะ
เอาไปทั้งสองอันนั่นแหละ
ไม่จะเอา
เอาไป
ไปนครนายกอันหนึ่งไหม
โอ้เนี่ย
เออเออเออพรีเซนเตอร์
ให้อีก
เออพรีเซนเตอร์ไปต่อ
โอ้ย
โอ้ยโอ
โอเคมาก
โอเคมาก เปิดไฟยัง
อ้าว
พรีเซนเตอร์ลืมเปิดไฟ นั่นข้างใน ข้างใน อยู่ข้างใน พรีเซนเตอร์เอ้ยน้อยตา หมุนหมุนโชว์หน่อยพรีเซนเตอร์ ออกไม่ได้ซะ
โกหกโกหกอะไรวะเนี่ย
พรีเซนเตอร์เปิดไม่ได้ เปิดเปิดที่ละเออ
เปิดไม่ได้
เอา เออเออ
เปิดยังไงวะ โอ้ยเกือบไม่ได้กินไวน์
ก็ไม่ได้กินไหว
เกือบไม่ได้กินไวน์
หัวใจจะวายก่อนพรีเซนเตอร์ ก็ไม่ได้กินหัวใจจะวายก่อนวายจ้า
อุ้ย เฮ้ยห้องอะไรเนี่ยจะงงไหมเนี่ยห้องอะไรเยอะแยะลึกลับ
ยังงงเลย
มีไอติมวอลขายด้วย
ไม่ได้ใช้อยู่แค่2 เดือนก็เลยไม่ได้เสียบไม่ได้อะไรเลย
โอ้ขายไอติมวอล ไอติมวอลตู้เย็นเขาตู้เย็นเพลินเนาะแล้วมันจะเสียไหมเนี่ยอันเนี้ย
อืมก็ไม่รู้อ่ะ
เสียไหม มีไอติมวอลขายด้วย
อืม เออว่ะเออว่ะตั้ง2 ปี
พรีเซนเตอร์ทำไมตาดีเนี่ย
ตั้ง2 ปีแล้วนะเนี่ยดู
ดูดิเสียแล้วมั้ง
ดูดู ดูดูมันกิน
เอาไป
ดู ดูมันกินพลาสติกหมดเลยดูดิดูมันกินพลา
มันกินได้ไหมเนี่ย
กินมันก็สอนนี่ดูมันกินพลาสติกหนูว่าหนูบ้าเออเอาไปพรีเซนเตอร์มา
ไม่เดี๋ยว
หาเอ้ยจำพรีเซนเตอร์ผิดว่ะ แม่งเห็นหมดทุกอย่างเลยว่ะ
น่าไว้ได้หนูกิน
พรีเซนเตอร์หนูไปพรีเซนเตอร์หนูเห็นหมดเลย
มาบุกบ้านจริงๆนะเนี่ยมีอะไรเนี่ยโอเคโอ้โห
อื ม
มีชั้นข้างล่างชั้นข้างบนอีกนะ
อืมอืม
กระมัง
อืมกะละมัง
อ๋อนี่เนาะ
อ่าฮะ
อ้าวว้าว
เออ
อันนี้บ้านใครอ๋อมันจะเยื้องๆบ้านยายพร
ยังมันยอน
มีอันนี้มันเอามาชั่งอะไรเนี่ย ขายผักหรือชั่งกิโล
อืม เออช่างอะไรก็ได้
ชั่ง หั่นเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นเหรอ
เออไม่รู้ฝรั่งเขาซื้อมาทำอะไรก็ไม่รู้ เออเวลาเขาทำกับอะไรของเขาของเขา
เค้กเคิร์กชั่งใช่ไหมหรือว่าอะไร
เออ เออเออเออ
กินเนื้อกี่โลกินหมูกี่โล่
เออใช ใช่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 
อ่ะอันนี้เดานะยังใช่อีกเหรอ
อ่าฮะเออใช่
โอเค อันนี้ยังเสียอยู่ยังดีวะเจ๊ตะ
ดี
โอเค
ใช้ได้เตาอบใช้ไม่ได้เตาแก๊สใช้ได้
วิตรงนี้คลาสสิกดีนะ
อ่าฮะเออคลาสสิกดี
จะเป็นเนี้ย
คลาสสิกลวดลาย
ใช่ใช่ โอเคผ่านนะคะ
ผ่านใช่ไหมโอเคนั่นน่ะเอามา
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหดู
ถือให้ดีๆนะพรีเซนเตอร์
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
โอ้มันจะ
เอาไว้ตั้งกี่ปีดู
มันไม่รู้จักเสียหรอกเอาซื้อมาทิ้งมั้งเอาไหนเรายังไม่ได้อะไร
แล้วใครซื้อมาทำอะไร
FC เลยฝากติดตามฝากอะไรได้เบียร์ไปได้
เดี๋ยวมาตรงข้างหน้าก่อน
โอ้ได้ของไปเลยไม่ <laughs>
ยังมีสระยังไม่จบจ้า
โอ้ยังไม่จบเอ้านึกว่าจบโอ้นึกว่าจบยัง
นี่ขอบคุณ FC มากๆนะคะ
เออยังไม่จบ
ส่งมาใช่ไหม
เออส่งมาเออ
น่ารักมาก
น่ารักมากเออยังไม่จบ
แล้วไม่ต้องใส่รองเท้าถอด
เออไป ยังไม่จบเขาว่ายังไม่จบ
มา
ไปต่อมาตามมา
อุ้ยสระว่ายน้ำฉันชอบเล่นน้ำมาก
<laughs> สระว่ายน้ำไปดูน้ำ
หัวเราะอะไรวะ
เอา
มีเลสไน
ก็ไม่มีคนสระว่ายน้ำก็เป็นสระปลาดิเนาะ <laughs> ไม่มีคนอยู่
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
ว้าวมาก
<laughs> เป็นสระ
ลึกไหมเนี่ย ลึกไหม
1.80 เมตร
เมตร80
ฉัน1.60 เมตร
เอ้ยแล้วสูงเท่าไอ้นี่เปล่า
ฉัน1.60 เมตรอันนั้น1.80 เมตร
อ๋อโอ้มันก็เลยหัวมิด
อ๋อ เออ1.60 เมตรกับ1.80 เมตรอ่ะ โอ้โอ้เดี๋ยวก็ร่วงตกสักมา
ปลาอะไร ปลาอะไรเนี่ย
เดี๋ยว จะรู้ไหมไม่รู้เหมือนกันฮะ
ลึกไหมเนี่ย ลึกไหม
เอาจะรู้ไหมเนี่ย สามกระเบื้องอ่ะเนี่ยก็ลึก น้ำนะเท่ากับ กระเบื้องเนี่ยที่เนี่ยเห็นไหม1 2 3กระเบื้องอ่ะนับดูนะ
อ๋อ 1 2 3 4
เออ หกกระเบื้องอ่ะทั้งหมดอ่ะ
5 6เดี๋ยวนะ1 2 3อ๋อมันก็ได้ประมาณสัก3กระเบื้อง
เออ
3กระเบื้อง
สามกระเบื้องก็เท่านั้นนะเท่าที่เห็นนั่นน่ะ
3กระเบื้องก็เท่ากับขาเราพอดีปึ๊บนี่เท่านี้ เท่าหน้าอกจบ
กระโดดลงสิ
ฉลาดฉลาดจ้ะ
กระโดดลงสิ
อุ้ยสวนยางบรรยากาศนะคะ กระโดดไปเดี๋ยวมีจระเข้หรือเปล่า
เห็นเปล่าพรีเซนเตอร์ไปเห็นอีกนู่นไปวางไว้บนโต๊ะเพียบเลยพรีเซนเตอร์ <laughs> เอาไปแช่เย็นนี่ นั่นแหละพรีเซนเตอร์
อ๋อมัน มีทางขึ้นตรงนี้นะคะ
มีทางขึ้นตรงนี้โอ้ยมีทางขึ้นตรงนี้
นี่ไง
เอออ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไง
บันได บันได
อ๋อบันไดมีทางขึ้นตรงนี้
บันได
ถ้า
ปลาอะไรมีปลาอะไรอยู่
สมมติถ้าลงถ้าร่วงลง
อ่ะเวลาล้างอ่ะ
สมมติถ้าร่วงลงไปแล้วก็มีทางขึ้นตรงนี้ เออเวลาล้างก็ปั๊ม พรวด
อุ้ยนี่ลูกอะไรอ่ะ
กระทกรก
นี่สาวรสเหรอ
เออกระทกรกนั่นแหละ
เรียก อะไรมาก
โอเคจบตรงนี้โอเค
นะคะขอฝากติดตามนะคะเพื่อนตานะคะ
เออ
ยายตา55ชนบทนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะไม่มืด
ขอบคุณค่ะ มืดไปหรือเปล่าคะ มืดไหม
ไม่มืดสวย